สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ประกาศผลออกไปแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเลขผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้นะคะ นั่นก็คือบนนะคะออก 286 นะคะ ไม่มีใครทราบเนาะว่าเลขจะออกแบบนี้นะคะ ว่าฉลากกินแบ่งเนาะจะออกเลข คล้ายกับงวดที่แล้วเนาะมันแค่เปลี่ยนจาก 5 เป็น 6 แค่นั้นเองนะคะ ล่างนะคะ 2 ตัวล่างเนาะ35 นะคะ 3553 เนาะออก 53อ่ะสำหรับนะคะใครนะคะที่ได้ติดตามนะคะ วันนี้จ๋าจะมาบอกต่อเลยนะคะ รีบก่อนอั้นนะคะ รีบก่อนอั้นตามทุกช็อตแล้วจะมีโชคนะคะสำหรับเลขของชุดหลวงปู่เดือนชัยใครที่ติดตามอยู่นะคะจะได้ทิ้งท้ายให้ไว้ให้เนาะสำหรับก่อนหวยออกนะคะ นั่นก็คือ เลขชุดนะคะ685นะคะ ซึ่งจ๋าก็ได้บอกไปนะคะว่า8558 มันออกไปแล้วงวดที่แล้วนะคะ ก็ยังคงเหลือนะคะ6556 กับ6886 นะคะ ใครที่ติดตามนะคะ กระชั้นชิดเลยน่าจะได้โชคกันไปเยอะเหมือนกัน ส่วนนะคะ วันนี้นะคะที่จ๋ามาบอกกล่าวเพื่อนๆตั้งแต่ต้นๆเลยนะคะ นั่นก็คือใครนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้จ๋าก็จะมาบอกต่อนะคะ เลขของหลวงปู่เดือนชัยที่ยังไม่ออกนะคะในวันนี้นะคะ สำหรับคดีน้องชมพู่เนาะหลวงปู่เดือนชัยเขาก็ได้ให้ ตัวเลขมานะคะ ไว้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราแค่เก็บทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อตไปเรื่อยๆนะคะ ตัวไหนที่ยังไม่ออกนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เก็บไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดทีละช็อตนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้โชคกัน สำหรับวันนี้นะคะ ตัวเลขที่หลวงปู่เดือนชัยที่ให้ไว้ทั้งเก่าและใหม่ยังคงเหลืออยู่ที่ยังไม่ออกนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มานับกันเลยนะคะ ที่ยังไม่ออกเนาะซึ่งออกไปแล้วนะคะงวดแรกนะคะหลวงปู่เดือนชัยเขียนไว้นะคะ765เนาะมันออก567ใช่ไหมแล้วนะคะงวดต่อมามันออกนะคะ บนนะคะ967นะคะล่าง64มันก็เก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือหลวงปู่เดือนชัยที่ขึ้นเขาแล้วบอกเลขนะคะ นั่นก็คือ764เนาะตัดบนตัดล่างนะคะ ตัดหน้าตัดหลังนะคะจะได้โชคนะคะ เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะ แล้วนะคะที่ยังไม่ออกในตอนนี้ แต่พูดถึงนะคะว่าเลขของหลวงปู่เดือนชัย ชุดที่จ๋าได้เล่าไว้ให้ฟังนะคะ ที่ว่าไปทำพิธีที่บ้าน ที่ที่หนึ่งอ่ะเอาเป็นที่ที่หนึ่งก่อนนะคะ ที่ที่หนึ่งเนาะที่จ๋าบอกไว้นะคะว่า ชุดที่ยังไม่ออกนะคะ นั่นก็คือ685นะคะ685เนาะตอนนี้นะคะออกไปแล้วแต่ยังคงเหลืออยู่นะคะ นั่นก็คือ งวดก่อนโน้นเนาะออกนะคะ85นะคะงวดนี้ออกไปแล้วนะคะ86นะคะ งวดที่แล้วออก58เนาะงวดนี้ออก86นะคะ แล้วนะคะยังคงเหลืออีกนะคะ ที่ยังไม่ออกนั่นก็คือที่หลวงปู่เดือนชัยได้บอกเอาไว้นะคะ ออกไปแล้วมันก็จะออกอีกนะคะ นั่นก็คือ65 65นี่ยังไม่ออกนะคะ บอกไว้เลยนะคะว่า65ยังไม่ออกเนาะแล้วก็1516นะคะ อันนี้ยังไม่ออกอันนี้สำหรับเลขของหลวงปู่เดือนชัยเลยนะคะ แล้ว ยังคงมีชุดใหม่นะคะที่ใครที่ได้ดู คลิปของจ๋านะคะล่าสุดเลยใหม่ล่าสุดนะคะที่ หลวงปู่เดือนชัยได้ถูกให้ออกจากจังหวัดมุกดาหารแล้วบอกว่าจะไปอยู่ พำนับที่ เมืองนะคะพญานาคนั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่ได้ติดตามอยู่นะคะตอนนี้นะคะหลวงปู่เดือนชัยนะคะไม่ได้อยู่ณตรงนั้นแล้วไปอยู่อีกหนึ่งที่ที่ท่านนะคะได้บอกเอาไว้นะคะว่าเขาจะไม่รับแขกไม่ทำพิธีต่างๆไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะคะซึ่งหลายท่านนะคะก็บอกเอาไว้เนาะว่า หลวงปู่เดือนชัยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าหลวงปู่เดือนชัยอ่ะจะให้เลขหรือเปล่าแต่หลวงปู่เดือนชัยได้ทำพิธีนะคะแล้วก็ นำ เสื้อนะคะแล้วก็ลงยันเนาะลงยันอักขระเอามาฝากเพื่อนๆไม่ใช่เอามาฝากเพื่อนๆคือเอามาให้ลูกศิษย์ลูกหาของเขานะคะของหลวงปู่นะคะแล้ว ในเสื้อที่ลงยันมามันมีตัวเลขอยู่นะคะมีตัวเลขอยู่ มันจำเป็นตัวเลขโซนเก่าและโซนใหม่เลยนะคะ ซึ่งวันเนี้ยจ๋าก็จะนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆคงได้ดูไปแล้วเนาะแล้วก็เห็นไปแล้วนะคะตัวเลขนะคะบนนะคะเขียนไว้นะคะ685นะคะซึ่งมันออกไป2ครั้งแล้วก็ยังคงเหลือ65ถ้าหากตัดเล่น2ตัวเนาะมันก็จะยังคงเป็น65นะคะแล้วก็ ยังคงเป็น342ที่ใหม่ล่าสุดชัดๆแจ่มๆนะคะโบ๊ะเลยนะคะยังคงเป็นนะคะ342เนาะ342ยังไม่ออกนะคะอันนี้มาใหม่ล่าสุดแล้วก็2ตัวนะคะ8008เนาะ580นะคะ580หรือว่า8008นั่นเองนะคะแต่ว่าเลข685นะคะมองอีกมุมนึงก็เป็น586นะคะอันเนี้ยมันออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คืองวดนี้แต่ยังคง เลข2ตัวนะคะยังคงตัดได้อยู่นั่นก็คือ65นั่นเองนะคะอันนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้เอาไว้ลุ้นโชคกันนะคะสำหรับเลขหลวงปู่เดือนชัยจ๋าก็เลยจะสรุปให้ในวันนี้นะคะ เอาไว้นะคะรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะ มาก่อนนะคะมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน รู้ตัวเลขก่อนนะคะเราก็มีสิทธิ์ไปลุ้นโชคกันก่อนนะคะนั่นก็คือใครที่ได้ติดตามชุดของหลวงปู่เดือนชัยมาตลอดเลยนะคะมันก็จะมีนะคะเลขที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่จริงๆจังๆเลยนะคะออกไปหมดแล้วนะคะใครที่ยังติดตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆจะได้โชคมาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะอันนี้จะ confirm ได้นะคะเพราะว่างวดนี้จ๋าก็รอลุ้นอยู่ว่าเลขหลวงปู่เดือนชัยจะออกไหมจะเข้าอีกไหมนะคะปรากฏว่าเข้านะคะแต่ว่าเข้าชุด2ตัวบนเนาะเข้า86นะคะ8668นั่นเองใครที่ ได้ติดตามอยู่จริงๆอ่ะจ๋าจะเน้นย้ำนะคะว่ายังคงเหลืออยู่นะคะนั่นก็คือ86กับ65นะคะ86 68แล้วก็6556แต่ณตอนนี้นะคะเลขชุดเก่าเก่าๆเลยนะคะยังคงเหลืออยู่นั่นก็คือ6556 615 16นะคะอันเนี้ยคือฝากไว้อันนี้เป็นชุดเก่านะคะส่วนชุดใหม่นะคะก็ยังคงมีจริงๆอ่ะก็ มีมาใหม่ล่าสุดนะคะเพื่อนๆไปดูคลิปเก่าของจ๋าได้เลยนะคะคลิปเก่าของจ๋านะคะก็จะมีเนาะ342ที่ใหม่ล่าสุดกับ580น่ะอันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะคะหากมันไม่ได้เป็นชุด3ตัวเพื่อนๆอย่าลืมตัดเล่น2ตัวนะคะ342ก็จะได้42 34แล้วก็32นะคะอันนี้นะคะฝากไว้เลยฝากไว้ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันหากใครที่มองหาเลขเด็ดเอาไว้ลุ้นลอตเตอรี่ในงวดต่อไปทันทีนะคะ ถ้ามีคนขายลอตเตอรี่ก็เอาไปหาซื้อได้เลยนะคะเอาไว้ลุ้นกันเนาะมันมีหลายรางวัลนะคะสำหรับลอตเตอรี่ของเรามีหลายรางวัลนะ สำหรับ งวดนี้ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆได้โชคกันไปเต็มๆเลยอยากให้ได้โชคกันทุกคนนะคะสำหรับสุดท้ายนี้จ๋าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์จับลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอให้ได้รางวัลเนาะไม่ว่าจะเป็นชุด2ตัวชุด3ตัวหรือว่าแม้แต่รางวัลที่1นะคะก็สำหรับเลขชุดของหลวงปู่เดือนชัยก็เป็นที่มาของรางวัลที่1เหมือนกันนะคะในงวดที่แล้วนะคะ258นะคะชุด258เนาะงวดนี้อย่าลืมนะคะทั้งชุดใหม่และชุดเก่ายังคงเอามาไว้ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันสำหรับสุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ